สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์น เห็นหน้าครูเมย์แล้วก็ต้องมาเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมพกหนังสือเรียนมาด้วยนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองของอักษรกันค่ะ ค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะของวัสดุนะคะ เพิ่มมาอีกสองชนิดค่ะ นั่นก็คือ ยางและพลาสติกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาในวันนี้ครูเมย์ขอทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาในคาบที่แล้วนะคะ นั่นก็คือลักษณะของผ้าและลักษณะของกระดาษกันก่อนค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนที่ลักษณะของผ้ากันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือผ้านะคะ ลักษณะของผ้านะคะคือมีลักษณะอ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี อันนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ ว่าคือลักษณะเด่นของผ้าเลยค่ะ ดูดซับน้ำได้ดี ต่อไปนะคะ ผ้าไม่ทนความร้อน เผาไม่ได้ และสุดท้ายนะคะ ผ้าสามารถพับเป็นรูปทรง หรือรูปร่างต่างๆได้นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ลักษณะของผ้านะคะ คืออ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน เผาไม่ได้ สามารถพับพับเป็นรูปทรง รูปร่างต่างๆได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คือลักษณะของกระดาษ กระดาษนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นบาง น้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย ไม่ยืดหยุ่น เผาไม่ได้ และก็เมื่อโดนน้ำเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะของกระดาษนะคะ เป็นแผ่นบาง น้ำหนักเบา ฉีกขาดง่าย ไม่ยืดหยุ่น เผาไม่ได้ เมื่อโดนน้ำเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายค่ะ อันนี้นะคะคือลักษณะของผ้าและลักษณะของกระดาษนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะ จากที่ครูเมย์ได้เกริ่นไปแล้วในช่วงช่วงต้นคาบนะคะ ว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของวัสดุเพิ่มอีกสองชนิดนะคะ นั่นก็คือยางและพลาสติกค่ะ เรามาเริ่มที่วัสดุชนิดแรกกันเลยค่ะ วัสดุชนิดแรกนะคะ ก็คือยางนะคะ ยางเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ คือยางที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ กับยางที่เราสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับยางธรรมชาติกันก่อนค่ะ ยางธรรมชาตินะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติที่ได้จากการกรีดเอาน้ำยางจากต้นยางพารามานะคะ แล้วจากนั้นนะคะนำไปผ่านกระบวนการทำเป็นแผ่นยางก่อน แล้วจึงนำแผ่นยางเนี่ยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ เรามาลองทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ยางธรรมชาติเป็นวัสดุธรรมชาติ ที่ได้จากการกรีดเอาน้ำยางเนี่ยจากต้นยางพารา นำมาผ่านกระบวนการทำให้เป็นแผ่นก่อน น้ำยางนะคะจะมีลักษณะเป็นของเหลวนะคะ เมื่อเราได้น้ำยางออกมาแล้วนะคะ จากต้นยางพาราเนี่ยเราจะนำน้ำยางนั้นมาผ่านกระบวนการทำให้น้ำยางที่เป็นของเหลวเนี่ยเป็นแผ่นขึ้นมานะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราจะนำแผ่นยางค่ะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเคยเห็นต้นยาง บางคนอาจจะไม่เคยเห็นต้นยางนะคะ ต้นยางพาราเนี่ยค่ะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งน้ำยางเนี่ยที่ได้จากต้นยางพารานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นตามในรูปนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำน้ำยางนี้นะคะ ไปทำเป็นแผ่นยางนะคะ แล้วนำแผ่นยางนะคะที่ได้ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับยางสังเคราะห์กันค่ะ ยางสังเคราะห์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สังเคราะห์ขึ้นเพื่อเลียนแบบยางธรรมชาติค่ะ โดยยางสังเคราะห์เนี่ยจะเป็นผลพลอยได้มาจากกระบวนการกลั่นปิโตรเลียม นักเรียนอาจจะงงนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่าปิโตรเลียม คืออะไร ปิโตรเลียมเนี่ยค่ะ คือ น้ำมันดิบ อ้าว แล้วน้ำมันดิบคืออะไรคะครูเมย์ น้ำมันดิบเนี่ยค่ะ เกิดจากการที่ซากพืชหรือซากสัตว์นะคะ ที่ตายลงไปนะคะ มีการทับถมกันเป็นเวลานานมาก นานหลายล้านปีเลยค่ะ เมื่อมันทับถมทับถมกันไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะไปอยู่ที่ใต้ดินค่ะ เราสามารถขุด ขุด ขุด เจาะ แล้วนำน้ำมันดิบนะคะ ที่อยู่ใต้ดินเหล่านี้ค่ะ ขึ้นมาใช้ในกระบวนการกลั่นปิโตรเลียมนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่ายางเนี่ยมีสองประเภท คือยางธรรมชาติ แล้วก็ยางสังเคราะห์นะคะ แล้วยางเนี่ยเราสามารถนำไปทำเป็นวัตถุชนิดใดได้บ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ แล้วเราลองมาดูนะคะว่ายางเนี่ยมีลักษณะหรือสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง สมบัติของยางนะคะ มีลักษณะอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นดี กันน้ำได้ ผิวเรียบ หรือขรุขระ ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า ลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมบัติของยางมีลักษณะอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นดี ยืดหยุ่นดีเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะเด่นของยางเลยนะคะ ความยืดหยุ่นเนี่ยเราสามารถทดสอบได้โดยนำวัตถุที่ทำจากยางนะคะ มาดึงยืดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำการปล่อยค่ะ เมื่อเราปล่อยแล้วนะคะ วัตถุชนิดนั้นนะคะ จะคงรูปเหมือนเดิมนะคะ อันเนี้ยจะเรียกว่าวัตถุชนิดนั้นนะคะ มีสภาพยืดหยุ่นได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ สมบัติต่อไปคือ ยางเนี่ยมีสมบัติกันน้ำได้ ผิวเรียบหรือขรุขระ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้านะคะ สมบัติการไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้าของยางเนี่ยค่ะ เราสามารถนำสมบัตินี้นะคะ มาทำเป็นฉนวนกันความร้อนได้ค่ะ ฉนวนกันความร้อน แล้วฉนวนกันความร้อนคืออะไรคะครูเมย์ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยค่ะ คือเราอ่ะสามารถนำยางนะคะ ไปทำเป็นฉนวนกันความร้อนเช่น ด้ามจับกระทะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าตัวกระทะเนี่ยค่ะทำจากโลหะ แต่ด้ามจับเนี่ยค่ะทำมาจากยาง เมื่อด้ามจับทำมาจากยางนะคะ เรานำกระทะไปตั้งไฟนะคะ แล้วลองจับที่ด้ามจับนะคะ เราจะไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย นั่นก็เป็นเพราะว่ายางเนี่ยค่ะ ไม่นำความร้อนและก็ไม่นำไฟฟ้า หรือเรียกว่าเป็นฉนวนกันความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูสิคะว่ามีวัตถุใดบ้างที่ทำมาจากยางค่ะ อันแรกนะคะ สีดำๆตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ายางรถยนต์ อันนี้คือยางรถยนต์นะคะ ถัดมานะคะ สีฟ้าตรงนี้นะคะคือ ถุงมือยาง ใสๆตรงนี้นะคะคือ จุกขวดนม แล้วก็สีเหลืองอันนี้รูปเป็ดนี้นะคะก็คือเป็ดยางนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนลองช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากยางเพิ่มสิคะว่ามีวัตถุชนิดใดอีกบ้างที่ทำมาจากยาง อันแรกเลยนะคะ นักเรียนชอบเล่นมากเลยค่ะ เอามาเป่าแล้วมันก็พองตัวขึ้น ขยายตัวขึ้นนะคะ นั่นก็คือ ลูกโป่งนั่นเองค่ะ ต่อไปมีวัตถุอะไรอีกคะ คุณแม่ชอบเอาไปรัดถุงแกงค่ะนักเรียน นั่นก็คือ หนังยาง รัดของนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ที่รองเท้าเรานะคะ บางคนนะคะ ก็จะมีพื้นนะคะ รองเท้าที่ทำมาจากยางอะค่ะ ก็คือรองเท้านะคะ ไหนลองยกตัวอย่างวัตถุที่ทำจากยาง สิ่งสุดท้ายมาให้ครูเมย์ได้ชื่นใจหน่อยสิคะ โอ้ตอบกันอย่างหลากหลายเลยค่ะ งั้นครูเมย์ขอยกเป็นสายยางละกันค่ะ สายยางที่เอามารดน้ำต้นไม้นะคะ นักเรียน สิ่งเหล่านี้นะคะคือวัตถุที่ทำมาจากยางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของพลาสติกกันค่ะ พลาสติกนะคะ เป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมา เป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะ โดยการนำน้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติ มาผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน จนได้เป็นพลาสติก แล้วนำไปใช้ทำเป็นสิ่งของต่างๆนะคะ ลองมาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ พลาสติกทำมาเป็นวัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ โดยการนำน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติมาผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน จึงได้เป็นพลาสติก แล้วนำไปใช้ทำสิ่งของค่ะ กระบวนการหลายขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการเดียวกับการทำยางสังเคราะห์นะคะ ก็คือกระบวนการกลั่นปิโตรเลียมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ว่าสมบัติหรือลักษณะของพลาสติกเนี่ยมีอย่างไรบ้าง พลาสติกนะคะมีลักษณะแข็ง น้ำหนักเบา มีผิวเรียบ กันน้ำได้ ไม่ยืดหยุ่น ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า ทวนอีกครั้งนึงนะคะ สมบัติของพลาสติกคือ มีลักษณะแข็ง น้ำหนักเบา ผิวเรียบ กันน้ำได้ ไม่ยืดหยุ่น ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า ซึ่งสมบัติการไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้าของพลาสติกเนี่ยค่ะ ก็สามารถนำมาทำเป็นฉนวน กันความร้อน ได้เช่นเดียวกับยางนั่นเองนะคะนักเรียน ค่ะ เราก็เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าลักษณะของพลาสติกเนี่ยมีอย่างไรบ้าง เราลองมาดูว่าวัตถุที่ทำจากพลาสติกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ถังสีแดงๆตรงนี้นะคะ ก็คือถังน้ำค่ะ ถังน้ำพลาสติกนะคะ ภาพต่อไปนะคะ อันนี้นะคะคือ แก้วน้ำพลาสติก ขวดใสๆอันนี้นะคะก็คือ ขวดน้ำพลาสติก และสีชมพูที่ตั้งวางอยู่ตรงนี้นะคะก็คือตะกร้า ค่ะ ไหนนักเรียนลองช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากพลาสติกดูสิคะว่ามีอะไรอีกบ้าง มี จาน จานพลาสติกนะคะ มีช้อน แล้วก็ที่นักเรียนใช้นั่งอยู่นะคะ คือ เก้าอี้พลาสติก เก้าอี้นะคะ มีอะไรอีกคะ เวลาไปซื้อน้ำในเซเว่นนะคะ พนักงานก็จะหยิบอะไรมาคะ เป็นยาวๆสีขาว ก็คือหลอดนั่นเองค่ะ หลอดดูดน้ำ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะที่ครูเมย์จะยกตัวอย่างก็คือถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะตอบนอกเหนือจากที่ครูเมย์ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะคือวัตถุที่ทำมาจากพลาสติกนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนลักษณะของยางและลักษณะของพลาสติกไปแล้วนะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าลักษณะของยางและลักษณะของพลาสติกเนี่ยเป็นอย่างไร เรามาเริ่มที่ลักษณะของยางกันก่อนค่ะ ยางเนี่ยมีลักษณะอ่อนนุ่ม ผิวเรียบหรือขรุขระ ยืดหยุ่นได้ดี อันนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ คือลักษณะเด่นของยาง กันน้ำได้ เผาไหม้ได้ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า อันนี้คือลักษณะของยางนะคะ ต่อไปลักษณะของพลาสติก พลาสติกเนี่ยมีลักษณะแข็ง ผิวเรียบ ไม่ยืดหยุ่น กันน้ำได้ดี ไม่ทนต่อความร้อนสูง ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า พลาสติกเนี่ยไม่ทนต่อความร้อนสูง หากเรานำถุงพลาสติกนะคะ ไปใกล้ไฟ นักเรียนคิดว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นคะ ถุงพลาสติกนะคะจะเกิดการหลอมละลายนะคะ แล้วก็หดตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการเผาไหม้ขึ้นได้ค่ะ ทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าได้ทำการทดลองนำถุงพลาสติกไปไว้ใกล้ๆไฟเด็ดขาดค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์มีข้อ
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆหลังจากที่เราฟังครูเมย์นะคะสอนเกี่ยวกับอ่า ลักษณะของวัสดุใช่ไหมคะว่า วัสดุเพิ่มเติมนะคะ ค่ะหลังจากที่เราฟังการอธิบายลักษณะสมบัติของวัสดุเพิ่มเติมนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุประเภทอะไรบ้างคะ ยางกับพลาสติกใช่ไหมคะ สองชั่วโมงที่แล้วนะคะครูเมย์พูดถึงเรื่องไม้กะโลหะผ้ากับกระดาษแล้วก็ชั่วโมงนี้นะคะได้อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับยางแล้วก็พลาสติกใช่ไหมคะเด็กๆได้เห็นแล้วก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้อ่าทีนี้ใบงานวันนี้นะคะจะเป็น ใบงานที่สามสิบสองนะคะเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุอันดับแรกนะคะ อ่าเด็กๆจะต้องตอบให้ได้ก่อนนะคะคำสองคำนะคะคำว่าวัตถุกับคำว่าวัสดุนะคะอ่าตัวแรกหนอนตัวแรกอ่านว่าวัตถุนะคะหนอนตัวที่สองเนี่ยอ่านว่าวัสดุ ความหมายวัตถุหมายถึงอะไรนะคะวัตถุนะคะถ้าพูดย่อๆให้ฟังเข้าใจง่ายๆก็หมายถึงของใช้ของเล่น สิ่งที่เป็นรูปร่างนำไปใช้ประโยชน์เช่นโต๊ะเก้าอี้สมุดหนังสือดินสอสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกเขาว่าวัตถุ มีความหมายว่าวัตถุคือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุ วัตถุนะคะ หมายถึง สิ่ง ที่ ทำ มา จาก วัสดุ นะคะสิ่งที่ทำมาจากวัสดุอ่าแล้ววัสดุมีอะไรบ้างคะวัสดุก็อย่างเช่นอ่าที่ครูเมย์สอนไปหกอย่างไม้ โลหะ ผ้า กระดาษ ยางพลาสติกทั้งหกชนิดนี้เป็นวัสดุ ทำไมถึงเป็นวัสดุอ่าก็วัสดุก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากทั้งธรรมชาติมนุษย์สร้างขึ้นนะคะอย่างเช่นไม้ก็ได้จากธรรมชาติคือต้นไม้ถูกไหมคะ อ่าเมื่อกี้ครูเมย์บอกว่ายางกับพลาสติกพลาสติกเป็นวัตถุสังเคราะห์ขึ้นก็คือมนุษย์เราสร้างขึ้น เพื่อทดแทนการใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ใกล้จะหมด อ่าอย่างเช่นสมัยก่อนเมื่ออดีตเราใช้ใบตองในการรองอาหารปัจจุบันนะคะใบตองหายากขึ้นวัสดุจากธรรมชาติลดน้อยลงก็มีการคิดค้นพลาสติกขึ้นมาเป็นถุง พลาสติกใช่ไหมอ่าก็คือวัสดุก็จะเป็นสิ่งที่ได้จากธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะส่วนถ้า เป็นวัตถุวัตถุก็คือเรานำวัสดุนั้นแหละมาสร้างเป็นของเล่นของใช้นะคะสิ่งที่ทำมาจากวัสดุเราจะเรียกว่าวัตถุ ส่วนคำว่าวัสดุอ่าวัสดุเมื่อกี้ที่เกิดจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นวัสดุเป็นสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุ วัสดุก็คือ สิ่ง ที่ นำ มาทำเป็น วัตถุต่างๆนะคะ เช่น นำหิน หินไปบดให้ละเอียดเป็นปูน แล้วมาฉาบเป็นผนัง กลายเป็นอาคารเป็นบ้านเรือน นำหินชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ เป็นกระเบื้องนะคะ ไปบดแล้วก็ นำมาทำเป็นกระเบื้องปูพื้น นำไม้มาสร้างเป็นโต๊ะ ไม้เป็นวัสดุ นำกระดาษที่ผ่านการ บดผ่านการเติมสารเคมีไม้นะคะ เขาจะไปผ่านกระบวนการสับให้ละเอียดบดแล้วก็ต้มเติมสารเคมีเพื่อให้เหลือเยื่อไม้ แล้วก็รีดให้เป็นแผ่นกระดาษ พอได้เป็นกระดาษ กระดาษยังถือว่าเป็นวัสดุอยู่นะคะ เขาก็จะมา ขึ้นรูปใส่หมึกเติมสีกลายเป็นสมุดหนังสือ เห็นไหมคะอ่าดังนั้นสรุปว่าวัตถุก็คือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ที่เราจะเรียนต่อจากนี้อีกประมาณแปดชนิด แล้วก็วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุต่างๆนั่นเองนะคะอ่าไปต่อนะคะ ข้างล่าง ให้นักเรียนนำข้อความด้านล่างมาเติมลงในช่องวัสดุให้ตรงกับสมบัติ เขาให้สมบัติมา เช่น ความยืดหยุ่น ความแข็ง เนื้อนุ่ม ผิวเรียบ ผิวขรุขระ หกคำ อ่าห้าคำนี้นะคะห้าคำนี้ข้างๆ เป็นสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด ที่ครูเมย์พูดไปอย่างเช่น คุณสมบัติเด่นเมื่อกี้ดอกจันไว้ของยางมีสภาพยืดหยุ่นได้ดีไหมคะ หรือตั้งแต่ชั่วโมงที่สองเราพูดถึงไม้กับโลหะ มีลักษณะเหมือนกันคือมีความแข็ง นะคะ หรือลักษณะเนื้อนุ่ม วัสดุชนิดไหนที่มีเนื้อนุ่มอันนี้ก็ต้องมาเติมฝั่งด้านซ้าย แล้ววัสดุมีอะไรบ้าง มียางนะคะในตัวนี้อันแรก สอง ผ้า สาม แก้ว สี่ ไม้ ห้า อิฐ อิฐเกิดจากการนำดินนะคะ มาอัดให้เป็นก้อนแล้วทำการเผา พอเผาแล้วดินก็จะแห้งแล้วก็จะได้เป็นก้อนอิฐ ส่วนใหญ่นิยมนำมา ทำ บ้านเรือนนะคะ ก่ออิฐเป็นกำแพงนะคะ เสริมความแข็งแรงนะคะ อ่ะเรามาเติมกันดีกว่า อ่ะมาเติมด้วยกัน อ่ะเริ่มจากข้อแรกก่อน ความยืดหยุ่น อ่า ความยืดหยุ่น สิ่ง หรือวัสดุไหนจากทั้งห้าข้อที่มีความยืดหยุ่นคะ เมื่อกี้ครูเมย์สอนไปแล้ว เป็นลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือ ยาง ยออางอยางนะคะ ยางมีลักษณะเด่นพิเศษหรือสามารถยืดหยุ่นได้ อย่างเช่น ยางรัดผม ยางรัดถุงนะทุกอย่างนะคะ หรือของเล่นบางชนิดที่ผลิตจากยางที่น้องในบ้านเราเล่นเนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะ นุ่มยืดหยุ่นได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายกับเด็ก ต่อไปแข็งอ่าเราตอบยางไปแล้ว จะเหลือไม้ ผ้า แก้ว แล้วก็อิฐ เด็กๆคิดว่าอันไหนแข็งที่เป็นลักษณะเด่นของเขา ถาม Kru Bumbam แก้วก็แข็งนะคะ อิฐก็แข็ง แต่ในความที่เป็นลักษณะเด่น ลักษณะเด่นที่มองเห็นได้ชัด ไม้จะเป็นลักษณะ เด่นคือมีความแข็งแรงทนทาน เอ้า Kru Bumbam ขาแก้วก็แข็ง อิฐก็แข็ง แก้วก็แข็งค่ะ แต่มีความเปราะแตกหักได้ง่าย เราจึงไม่นับเป็นคุณสมบัติเด่นของเขานะคะ แต่สามารถถ้านักเรียนตอบเพิ่มได้ไหม เขียนข้างๆก็ได้นะคะ เขียนเพิ่มได้ อ่า ต่อไปเนื้อนุ่ม อ้าว ง่ายมากเลย ยางกับไม้ไปแล้ว เหลือผ้า แก้ว แล้วก็อิฐ นุ่ม เด็กๆจับดูเสื้อผ้าตัวเอง เด็กๆจับดูผ้าห่ม จับดูผ้าปูที่นอน จับดูผ้าขี้ริ้วก็ได้ อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆตัว แล้วหลับตาใช้มือสัมผัส มันจะมีลักษณะนุ่ม ผ้าคะมีลักษณะเด่นคือเนื้อนุ่ม นะคะ เห็นไหม ได้ไหม ต่อไปเหลือแค่สองข้อ ระหว่างผิวเรียบ กับผิวขรุขระ ผิวเรียบกับขรุขระ อิฐเนี่ย เวลาเราเอามือไปสัมผัสมาบางบ้านก็อาจจะไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราเอาลักษณะเห็นเด่นชัดเลยคือแก้ว แก้วน้ำนะคะ ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะลูก แก้วน้ำที่เป็นแก้วผลิตจากแก้วนะคะ ผลิตจากตัวแก้วมาหล่อนะคะ อ่า ตัวแก้ว กับอิฐตัวไหนมีผิวเรียบ หนึ่ง สอง สาม ตอบแก้วนะคะ แก้วมีผิวเรียบ จับดูได้นะคะ อ่า เราอยู่บ้านเราสามารถ ทดลองด้วยตัวเองโดยการเดินไปสัมผัสได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย ขรุขระแน่นอน อ่า เด็กๆอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เป็นไรนะคะ อ่า เราสามารถ เรามีอินเทอร์เน็ต เราสามารถ พิมพ์ แล้วก็ค้นหาดูลักษณะของอิฐเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวถ้าได้เปิดเทอมนะคะ คุณครูจะหามาให้ดูนะคะ ว่าอิฐมีลักษณะผิวขรุขระจริงหรือไม่นะคะ อ่า ดังนั้นสรุปใบงานนี้ ความหมายวัตถุก็คือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุ คำว่าวัสดุนะคะ ก็คือสิ่งที่เรานำมาทำเป็นวัตถุต่างๆ ทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นดินสอนะคะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติแรกคือความยืดหยุ่นตอบยาง ความแข็งตอบไม้ เนื้อนุ่มตอบผ้า ผิวเรียบตอบแก้ว แล้วก็ผิวขรุขระตอบอิฐนะคะอ่าเราก็เรียนกันมาได้สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเรียนตั้งแต่ต้นเดือนมานะคะ ตอนนี้เป็นครั้งที่สี่ เรายังจะเหลือ อ่าลักษณะของวัสดุอีกอยู่ทั้งหมดสี่อย่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ